แฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่านที่อาจกำลังรู้สึกผิดหวังกับการไม่ได้เป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบเจ็ด และ สองพันยี่สิบเก้า ขอบอกว่าไม่ต้องเสียใจไป เพราะนี่ไม่ใช่จุดจบ แต่คือการเปิดศักราชใหม่แห่งวงการวอลเลย์บอลโลก ที่ประเทศไทยของเราก็มีบทบาทสำคัญไม่แพ้กัน แฟนๆวอลเลย์บอลไทยหลายท่าน ผิดหวังแล้วก็เสียใจนะคะ กับการประกาศเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบเจ็ด และ สองพันยี่สิบเก้า ทุกคนนะคะไม่ต้องเสียใจค่ะ ยังไงเราก็ได้เป็นเจ้าภาพหนึ่งรายการอยู่แล้วทาง FIVB นะคะ ประกาศครั้งประวัติศาสตร์ค่ะ เผยเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบเก้า นะคะ เป็นประกาศครั้งสำคัญ ต่อเนื่องสองครั้งเลยที่เขย่าวงการวอลเลย์บอลโลกค่ะ FIVB นะคะ ยืนยันว่าสหรัฐอเมริกาและแคนาดาเนี่ยจะร่วมกันเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลอีกชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็คืออีก สอง ปีข้างหน้า สองพันยี่สิบห้า หลังจากที่ไทยเป็นเจ้าภาพในปีนี้ ปีถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลย ที่สหรัฐอเมริกาและแคนาดา เป็นเจ้าภาพการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกค่ะ สถานที่รอบสุดท้ายจะจัดขึ้นที่เมืองอานาไฮนะคะ รัฐแคลิฟอร์เนีย รอบแบ่งกลุ่มและรอบ สิบหก ทีม จะจัดในอีก สี่ เมือง ทั้งในสหรัฐและแคนาดา รอประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะ การเลือกสหรัฐอเมริกาและแคนาดาเป็นเจ้าภาพเนี่ย สะท้อนการตอบโต้ของวอลเลย์บอลในภูมิภาคอเมริกาเหนือ ในระดับเยาวชน มหาวิทยาลัย และระดับอาชีพ และในปี สองพันยี่สิบเจ็ดอะนะคะ จะเป็นปีพิเศษ เพราะว่าโปแลนด์เนี่ยก็เป็นเจ้าภาพชิงแชมป์โลกชายในปีเดียวกันด้วยทำให้ทั้งชายและหญิงจัดพร้อมกันในทวีปต่างๆ ค่ะ สองพันยี่สิบเจ็ด อีก สอง ปี เป็นสหรัฐและแคนาดาใช่ไหมคะ และ FIVB ก็ประกาศต่อเนื่องเลยว่า ปี สองพันยี่สิบเก้า อีก สี่ ปี ก็คือต่อจาก FIVB ไทย สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นสหรัฐอเมริกาและแคนาดา สองพันยี่สิบเก้า เป็นฟิลิปปินส์ จัดเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก งงใช่ไหมคะ แอดพูดไม่ผิดค่ะ ปกติเราจะเห็นประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกชาย เป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลชาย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 อย่างเดียว ครั้งนี้พลิกประวัติศาสตร์เลย FIVB ให้ฟิลิปปินส์จัดวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกหญิงเลยนะคะ ในปี สองพันยี่สิบเก้า และเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศฟิลิปปินส์ด้วยเช่นกัน ประเทศฟิลิปปินส์เพิ่งเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลชายที่เพิ่งจบไปหมาดๆเลยนะคะ ได้รับคำชื่นชมเยอะอาทั้งในด้านการจัดงานอย่างมืออาชีพ การต้อนรับอย่างอบอุ่น และแฟนๆที่เต็มสนาม เอ้ยก็ก็เต็มบางแมตช์ค่ะ แล้วก็ไม่เต็มอีกหลายแมตช์แล้วก็ค่าตั๋วก็อาจจะแพงนิดหน่อย แต่ว่าก็ลดราคาลงมาช่วงหลังๆอ่ะ ซึ่ง FIVB ก็มองว่ามันเป็นโอกาสนะ ที่จะสร้างมรดกที่ยั่งยืนในประเทศฟิลิปปินส์และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ นายฟาบิโอนะคะประธาน FIVB เนี่ยได้เผยนะคะว่า การที่สหรัฐอเมริกาและแคนาดาได้เป็นเจ้าภาพในปี สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ยและฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพในปี สองพันยี่สิบเก้า เนี่ยแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นนะคะของ FIVB เองที่ขยายวอลเลย์บอลสู่ภูมิภาคใหม่ๆ เพื่อสร้างการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่และมีคุณค่า เรากำลังก้าวสู่เป้าหมาย การขยายฐานแฟนจาก แปดร้อย ล้านคน สู่ พันหกร้อย ล้านคนทั่วโลก และทัวร์นาเมนต์เหล่านี้จะสร้างแรงบันดาลใจ และมรดกที่ยั่งยืนให้กับชุมชนของแต่ละประเทศค่ะ นายอูโก วาเลนซีนะคะ ซี อี โอ ของวอลเลโนโวเนี่ยได้กล่าวว่าการนำวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกไปยังอเมริกาเหนือ และตะวันออกกลาง รวมถึงการกลับมาที่เอเชียตะวันออกได้อีกครั้งเนี่ยคือก้าวสำคัญในการเชื่อมโยงแฟนใหม่ และสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำไม่ว่าจะในสนามหรือผ่านการถ่ายทอดสดทางดิจิทัล เรากำลังเปิดประตูสู่พันธมิตรใหม่ การลงทุนใหม่ และโอกาสในการมีส่วนร่วมของแฟนๆทั่วโลก รองประธาน FIVB นะคะ นายรามอนซูซาร่าเนี่ย และประธาน เอ วี ซี ด้วย เขาก็ได้บอกว่าเราภูมิใจมากนะ ที่ฟิลิปปินส์เราเนี่ยได้จัดชิงแชมป์โลกอีกครั้ง หลังจากปี สองพันยี่สิบห้า รู้มาก เพราะจะทำให้ปี สองพันยี่สิบเก้า เนี่ยยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฟิลิปปินส์น่าพิสูจน์แล้วว่าเป็นบ้านที่พร้อมสำหรับวอลเลย์บอลระดับโลก ประธานคณะกรรมการกีฬาแห่งชาติฟิลิปปินส์ก็ได้กล่าวอีกครั้งว่า นี่ไม่ใช่เพียงงานกีฬาระดับโลก แต่เป็นแผนระยะยาวในการพัฒนานักกีฬา และสร้างเศรษฐกิจผ่านการท่องเที่ยวเชิงกีฬา เราจะร่วมมือกับภาคเอกชน และองค์กรต่างๆ เพื่อสร้างโอกาสใหม่ให้กับเยาวชนและแฟนๆของเราค่ะ เหมือนแต่ละปีอ่ะที่ได้เป็นเจ้าภาพจัดการกับทารกบอลหญิงชิงแชมป์โลกอ่ะที่น่าภูมิใจมากๆนะคะสำหรับประเทศนั้นๆ เหมือนประเทศไทยเนี่ยแหละค่ะ ที่ได้จัดเป็นเจ้าภาพชิงแชมป์โลกของทีมหญิงเมื่อไม่นานนี้ที่ผ่านมา เราภูมิใจมาก เพราะมันเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ซึ่ง FIVB เนี่ยก็เล็งเห็นในระยะยาวนะคะ พยายามกระจายฐานแฟนคลับไปยังทวีปต่างๆ ไปยังประเทศต่างๆ คือแอดเข้าใจว่าแฟนๆ อยากให้กับที่ไทยแบบอย่างต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างที่บอกค่ะ เราก็มีโอกาสได้จัดวอลเลย์บอลเนชั่นลีกสูงมากๆอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ย VNL เราอาจจะได้จัดทุกปี หนึ่ง สนาม และชิงแชมป์โลกเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ค่ะ เขาจะวนลูปไปวนไป แล้วก็อาจจะกลับมาที่ไทยในอีกกี่ปีข้างหน้าดีคะ ที่จะกลับมาหนึ่งครั้ง ดังนั้นไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องผิดหวัง แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เป็นเรื่องของการแข่งขันวอลเลย์บอลอยู่แล้ว เพราะมันเป็นการแข่งขันระดับโลกนะคะ จะให้ประเทศเดียวจัดเนี่ยมันก็คงจะทำแม่งอยู่ค่ะ ดังนั้นแฟนๆ ก็เตรียมพร้อมนะคะว่าอีก สอง ปีข้างหน้าในการจัดชิงแชมป์โลกเนี่ยหลังจากที่เคยจัดมาแบบ สี่ ปีครั้ง หวนมาเป็น สอง ปี สอง ครั้ง ปี สองพั พันยี่สิบเจ็ด สหรัฐและแคนาดาเป็นเจ้าภาพ รวบดังนั้นน่ะซื้อตั๋วค่ะ ไปที่ไหนดีคะ ทั้งสหรัฐทั้งแคนาดา แน่นอนแบบนี้ และสาวไทยต้องเดินทาง โอ้โห รอบโลก รอบทวีปกันอีกแล้วนะคะ แฟนๆรัฐบอลที่เห็นอย่างไรคะ ปกติฟิลิปปินส์จะจัดวอลเลย์บอลชายอย่างเดียว แต่ครั้งนี้ FIVB ให้ฟิลิปปินส์จัดวอลเลย์บอลหญิงเลยในปี สองพันยี่สิบเก้า และ สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นสหรัฐกับแคนาดา ว้าวไหมคะ ก็ว้าวนะ ดูแล้วแบบยิ่งใหญ่ไม่ไม่แพ้กับไทยแน่นอน ที่แน่ ๆ ประเทศไทยเตรียมหรือยังคะ VNL นี่โอกาสสูงปรี๊ดเลยนะคะ ในปีหน้าเม้นเล่าสู่กันฟังในเรื่องนี้กันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างกับข่าวใหญ่ครั้งนี้ คุณคิดว่าแผนการขยายฐานของ FIVB นี้จะสำเร็จได้แค่ไหน คุณคิดว่าแผนการขยายฐานของ FIVB นี้จะสำเร็จได้แค่ไหน พร้อมแสดงความคิดเห็นมาพูดคุยกันด้านล่างได้เลย และสำหรับแฟน ๆ ที่เตรียมตัวจะลุย อีก สอง ปีข้างหน้า เราอาจได้เห็นสาววอลเลย์บอลทีมชาติไทย ไปแสดงฝีมือบนแผ่นดินอเมริกา ใครพร้อมจะบินไปเชียร์บ้าง ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม subscribe ช่องนี้ไว้ เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารวอลเลย์บอลอย่างเร็วที่สุดนะคะ สวัสดีค่ะ